บทที่ 11 ความฝันเป็นจริงที่กรุงเทพมหานคร ตอนเข้ามาที่กรุงเทพครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2519 ค.ศ. 1976 ผมใฝ่ฝันที่อยากจะไปทำงานที่นั่น เพราะว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่มีความเจริญก้าวหน้า ที่เอื้ออำนวยต่อการดำเนินชีวิตดีกว่าต่างจังหวัด เป็นเมืองศูนย์กลางในด้านต่างๆ รวมทั้งยังเป็นที่ตั้งกระทรวง ทบวง กรม สถานทูต และองค์การระหว่างประเทศ อันหนึ่ง ผมยังจำคำพูดของคุณป้างเย้ง ถนอมจิตดี ซึ่งเป็นพ่อตาของลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อน้องพงพันธ์ยังสิริสุข ได้ดีว่า ท่านเคยพูดว่า กรุงเทพเป็นแหล่งเงินแหล่งทอง ผู้ใดต้องการเงินทองต้องไปหาเอาที่นั่น คำพูดของคุณป้างเย้งไม่ได้เน้นเรื่องแหล่งหาความรู้ เพราะว่าท่านไม่เคยเรียนหนังสือ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีอายุมากแล้ว ท่านยังไปขายของที่กรุงเทพ นอกจากไปทำงานแล้ว ผมต้องการไปหาความรู้เพิ่มเติมด้วย หลังจากได้เข้าทำงานกับองค์การสหประชาชาติ ก็มีโอกาสไปร่วมประชุม หรือสัมมนาที่กรุงเทพอยู่เนืองๆ ผมได้พบเจ้าหน้าที่ชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีความรู้และมีความสามารถเป็นจำนวนมาก และคิดว่าถ้าได้ไปทำงานร่วมกับพวกเขา อาจจะเป็นแรงผลักดันในการเรียนรู้ เพื่อเปิดช่องทางไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของชีวิตได้ ความฝันกลายเป็นจริง เมื่อวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2530 ค.ศ. 1987 ผมได้ย้ายไปทำงานที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายสถิติ ตอนแรกที่ได้ข่าวกันโยกย้าย ผมรู้สึกกังวลใจอยู่บ้าง เพราะรู้ว่าต้องไปทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นชาวไทย และเจ้าหน้าที่ระหว่างประเทศที่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งพูดภาษาอังกฤษได้ดี เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นชาวไทยส่วนหนึ่ง เป็นลูกคนมั่งมี เป็นลูกนายทหาร เป็นลูกรัฐมนตรี ที่ได้รับการศึกษาจากต่างประเทศ และมีเจ้าหน้าที่บางคน เป็นอดีตผู้แทนราษฎรด้วย ผมรู้ว่าต้องฝึกฝนภาษาอังกฤษให้มากขึ้น และต้องเรียนรู้งานที่ต้องรับผิดชอบให้เร็วที่สุด เพื่อจะไม่สร้างปมด้อยให้ตัวเอง ชีวิตคือการต่อสู้ ผมเตรียมใจพร้อมที่จะเผชิญสิ่งท้าทายใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต และคิดในแง่บวกอยู่ตลอดเวลาว่า การทำงานร่วมกับผู้คนที่มีความรู้ มีความสามารถสูง จะเป็นการสร้างโอกาสที่ดี ที่จะได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากพวกเขา อันหนึ่ง การย้ายเข้าไปทำงานที่กรุงเทพ จะทำให้มีโอกาสไปเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้มากขึ้นด้วย หลังจากที่ได้ข่าวกันโยกย้ายจากผู้แทนข้าหลวงใหญ่ ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยแล้ว ผมได้สั่งทำหีบสังกะสีจำนวน10ใบ เพื่อใช้ใส่สิ่งของสัมภาระไปที่กรุงเทพ ต่อมาจึงรู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สั่งทำหีบสังกะสีเหล่านั้น เพราะว่าก่อนที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ผมยังสามารถใช้มันใส่สิ่งของสัมภาระ ไปเก็บไว้ที่บ้านแม่ยายที่ต่างจังหวัด เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรบนท้องถนนที่ต้องเดินทางไปทำงาน ผมได้เช่าห้องสตูดิโอที่อยู่ใกล้ๆที่ทำงาน เพื่อใช้เป็นที่พักอาศัย สตูดิโอนี้เป็นห้องที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยเช่ามา พื้นที่ใช้สอยของห้องยังน้อยกว่าห้องครัวของอพาร์ตเมนต์ที่เคยเช่าที่ประเทศเคนยา ผู้แทนข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ บอกผมก่อนที่จะย้ายเข้ามาที่กรุงเทพว่า ท่านต้องการให้ช่วยงานด้านสถิติ และด้านฝ่ายกฎหมายและการป้องกัน ผมตอบว่าจะทำงานด้านไหนก็ได้ เพียงแต่ขอให้เป็นงานที่ผมพอจะช่วยได้ก็ดีแล้ว ท่านจึงพูดอีกว่า ไม่ต้องถ่อมตัวเกินไป เพราะว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่คนเดียวในสำนักงานกรุงเทพ ที่รู้ภาษาอังกฤษ และภาษาที่ผู้ลี้ภัยใช้พูดกัน วงเล็บ หมายถึงภาษาลาวและภาษาม้ง คุณจะเป็นผู้ที่มีคุณค่าสำหรับสำนักงานแห่งนี้ ผมขอบคุณท่านสำหรับความปรารถนาดีและความไว้วางใจที่มีต่อผม คุณสมบัติของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสถิติที่สำคัญคือ ต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เพราะว่าต้องติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย ทั้งในสำนักงานกรุงเทพและสำนักงานต่างจังหวัด เพื่อช่วยเก็บรวบรวมข้อมูล เมื่อได้ข้อมูลแล้วก็นำมาวิเคราะห์และตีความหมายข้อมูลตามลำดับ ต้องเป็นคนทำงานตรงเวลา รวมทั้งต้องเป็นคนที่ชอบตัวเลข ชอบการวิเคราะห์ข้อมูล และต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติพิเศษอีกหลายอย่างสำหรับงานด้านกฎหมายและการป้องกันนั้น ผมจะช่วยแปลคำร้องเรียน จดหมายและม้วนเทปที่ผู้ลี้ภัย หรือบุคคลในความห่วงใย ส่งมาที่สำนักงานเป็นภาษาอังกฤษ ช่วยผู้สัมภาษณ์ผู้แสวงหาที่ลี้ภัยที่มาติดต่อที่สำนักงานว่า มีคุณสมบัติที่สมควรได้รับสถานะผู้ลี้ภัยหรือไม่ ไปเยี่ยมผู้ลี้ภัยหรือบุคคลในความห่วงใยที่ติดคุก หรือมารักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพและปริมณฑล รวมทั้งการทำงานด้านกฎหมายร่วมกับเจ้าหน้าที่ไทยตามที่เห็นสมควรเป็นต้น ช่วงเวลา 6 ปีที่ทำงานที่กรุงเทพ มีเรื่องราวที่น่าประทับใจและสะเทือนใจคละเคล้ากัน ดังที่จะได้แบ่งปันบางเหตุการณ์ที่สามารถเปิดเผยได้ดังต่อไปนี้ นอกจากการทำงานในด้านสถิติแล้ว ผมได้ช่วยงานด้านกฎหมายและการป้องกัน โดยไปร่วมฟังการไต่สวนที่ศาลหลายครั้ง เกี่ยวกับคดีของผู้แสวงหาที่ลี้ภัย ซึ่งหมายถึงบุคคลต่างด้าวที่หนีภัยจากประเทศของตนมายังประเทศอื่น และอยู่ในระหว่างกระบวนการพิจารณาสถานะผู้ลี้ภัย ช่วงนั้น ผู้แสวงหาที่ลี้ภัยส่วนใหญ่จะเป็นชาวอิรักและชาวอิหร่าน หลังจากฟังการไต่สวนแล้วทำรายงานส่งให้เจ้าหน้าที่หัวหน้าฝ่ายกฎหมายและการป้องกันของสำนักงาน เพื่อดำเนินการต่อไป อยู่มาวันหนึ่ง ผู้แสวงหาที่ลี้ภัยชาวอิรักและชาวอิหร่าน ซึ่งมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่จำนวนประมาณ100 กว่าคน ได้วิ่งกรูเข้าไปในบริเวณตึกที่ทำการองค์การสหประชาชาติ วงเล็บ ตึก ESCAP และได้นั่งลงบนพื้นที่ว่างภายในตึก แล้วคลี่กระดาษที่เขียนด้วยข้อความต่างๆ เพื่อเรียกร้องให้องค์การสหประชาชาติ ช่วยรับรองให้ได้รับสถานะผู้ลี้ภัย ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานของเราโดยตรง ผู้แทนข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ต้องไปเจรจาเป็นเวลานานพอสมควร พวกเขาจึงยอมสลายตัว อดีตผู้ลี้ภัยชาวอิหร่านคนหนึ่ง ที่ทำงานใกล้ชิดผม ได้เดินทางไปตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ประเทศแคนาดา หลังจากเวลาผ่านไป 6 เดือน เขาก็กลับมาที่ประเทศไทยอีก และต้องการขอสถานะผู้ลี้ภัยอีกครั้ง พวกเราจึงถามว่าทำไมจึงกลับมา เขาตอบว่าไม่สามารถทนต่อสภาพอากาศที่หนาวเย็นที่ประเทศแคนาดาได้ แต่ข้ออ้างนี้ไม่ใช่คุณสมบัติที่จะได้รับสถานะผู้ลี้ภัย เมื่อวีซ่าไทยใกล้หมดอายุ เขาก็เดินทางไปที่ชายแดนประเทศไทยเพื่อต่อวีซ่า แล้วก็กลับเข้ามาที่กรุงเทพ เมื่ออยู่ได้ระยะหนึ่ง เขาคงรู้ว่าไม่ได้รับสถานะผู้ลี้ภัยอีกต่อไป จึงหยุดการติดต่อกับสำนักงานของเรา หลังจากย้ายมาที่กรุงเทพได้ประมาณ 2 ปี ผมได้ข่าวว่าผู้นำผู้ลี้ภัยม้งหลายคนที่ศูนย์รับผู้อพยพบ้านวินัย ได้ตัดสินใจไปตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะที่อดีตผู้ลี้ภัยทั้งผู้ใหญ่ และชายหนุ่มชาวม้งจำนวนหนึ่ง ที่ไปตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศฝรั่งเศส ได้เดินทางกลับมาเยี่ยมญาติพี่น้องที่ศูนย์และหมู่บ้านม้งไทย ชายหนุ่มเหล่านั้นหลายคนได้แต่งงานกับสาวม้งไทยด้วย ช่วงนั้นจึงเป็นช่วงที่ผู้ลี้ภัยที่ศูนย์รับผู้อพยพบ้านวินัย แย่งกันไปตั้งถิ่นฐานใหม่ ทำให้ผู้ลี้ภัยจำนวนมาก ที่เคยถูกคัดเลือกไปตั้งถิ่นฐานใหม่ แต่ได้ปฏิเสธการเดินทาง หรือยังไม่พร้อมที่จะไป ได้ส่งคำร้องไปยังสำนักงานกรุงเทพ เพื่อประสานงานกับหน่วยงานของสถานทูตสหรัฐอเมริกา เพื่อรื้อฟื้นเรื่องการตั้งถิ่นฐานใหม่ขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง คำร้องหรือจดหมายที่ส่งมาที่สำนักงานส่วนมากเป็นภาษาลาว แต่ก็มีที่เขียนเป็นภาษาม้งด้วย ผมรับหน้าที่ในการคัดกรองและแปลคำร้องและจดหมายเหล่านั้น ให้เป็นภาษาอังกฤษ สำหรับสำนักงานเพื่อดำเนินการต่อไป ยังมีเรื่องสะเทือนใจหลายเรื่องที่ผู้ลี้ภัยส่งเรื่องฟ้องร้องผู้นำม้งที่ศูนย์ ในข้อหาต่างๆมายังองค์การสหประชาชาติ ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อหลายปีก่อน ที่มีใบปลิวโจมตีผู้นำม้ง จนทำให้ประธานพันโทว่างเน้ง ต้องเดินทางออกจากศูนย์ในตอนกลางคืน โดยไม่มีผู้ใดรู้ระแคะระคายมาก่อนเลยว่า ท่านจะเดินทางไปตั้งถิ่นฐานใหม่ เมื่อถอดหมวกในฐานะเจ้าหน้าที่องค์การสหประชาชาติออกไป แล้วสวมหมวกอีกใบหนึ่งในฐานะที่เป็นคนม้ง ผมรู้สึกสลดใจมาก ที่เกิดมาเป็นคนในเผ่าพันธุ์ ที่ไม่มีความรักและความสามัคคีต่อกัน มีแต่คิดจะฟ้องร้องและยืมมือผู้อื่นมาทำลายกันและกัน อยู่มาวันหนึ่ง ประธานพันตรีวื้อไม ได้มาเซ็นใบสมัครที่สำนักงานกรุงเทพเพื่อขอกลับไปประเทศลาวโดยสมัครใจ ท่านได้มาลาผม พร้อมทั้งปรึกษาว่า จะขอนำรถยนต์และรถบรรทุกไปใช้ได้หรือไม่ ผมจึงแนะนำให้ท่านพูดกับเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องในสำนักงาน หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้ข่าวจากท่าน จนกระทั่งเวลาผ่านไปค่อนข้างนาน ผมจึงได้รับข่าวลือว่า ภรรยาของประธานพันตรีวื้อไม ได้เดินทางมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อสืบหาท่าน ซึ่งได้หายสาบสูญไปที่ประเทศลาว ข่าวดังของผู้ลี้ภัยชาวม้งอีกข่าวหนึ่งคือ กลุ่มคนม้งที่นำโดยคุณย่างอือ ซึ่งมีจำนวนประมาณ100 กว่าคนได้หนีเข้ามาที่จังหวัดน่าน และกำลังจะถูกผลักดันออกนอกประเทศ พวกเขาขาดแคลนอาหารอย่างหนัก จนต้องขอร้องให้สำนักงานส่งความช่วยเหลือไปช่วยโดยด่วน สำนักงานกรุงเทพต้องการส่งขนมปังที่มีคุณค่าทางอาหารสูงไปช่วยเหลือ แต่เอกสารที่แนบไปกับขนมปังนั้น เขียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้น จึงกลัวว่าพวกเขาจะไม่สามารถรู้ว่าวิธีกินขนมปังที่ถูกต้องนั้นต้องทำอย่างไร สำนักงานจึงขอให้ผมช่วยแปลเอกสารให้เป็นภาษาม้งและภาษาลาว หลายปีผ่านไป ผมมีโอกาสได้พบคุณย่างอือที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านยังพูดขอบคุณถึงเรื่องการช่วยเหลือในครั้งนั้น ผมได้ไปเยี่ยมผู้ลี้ภัยชาวม้งหลายคนและหลายครั้ง ทั้งในโรงพยาบาลในกรุงเทพและปริมณฑล ทุกครั้งที่ไปเยี่ยม ก็จะซื้อนมกระป๋อง เครื่องดื่มโอวัลติน และผลไม้ต่างๆไปฝากพวกเขา หลังจากที่อาการป่วยหายเป็นปกติแล้ว ผมยังต้องไปส่งพวกเขาที่ศูนย์รับผู้อพยพด้วย นอกจากการไปเยี่ยมคนไข้แล้ว ก็ยังได้ไปเยี่ยมนักโทษที่เป็นผู้ลี้ภัยชาวม้งตามเรือนจำหลายแห่ง หนึ่งในกลุ่มนั้นคือ ผู้ลี้ภัยหญิงคนหนึ่งที่คลอดลูกในเรือนจำแห่งหนึ่ง ทุกครั้งที่ไปเยี่ยม ผมจะซื้อนมผงและสิ่งของที่จำเป็นไปให้เขาทั้งสอง เมื่อถึงวันพ้นโทษก็ไปรอรับ และพาไปพักที่เกสต์เฮาส์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พักของผม เพื่อเดินทางกลับไปที่ศูนย์อพยพเชียงคำ ในวันรุ่งขึ้นผมต้องเตรียมอาหารและนมสำหรับลูกน้อยของเขา ผู้หญิงคนนี้เล่าว่า ผู้คุมนักโทษให้เกียรติคุณย่างเนี่ย และให้ความนับถือท่านมาก ทุกครั้งหลังจากที่คุณมาเยี่ยม ผู้คุมนักโทษได้ปฏิบัติต่อเราทั้งสองดีมาก พวกเขาเอานมและอาหารเสริมมาให้ลูกน้อยมากขึ้น นอกจากเรื่องนี้ เขายังเล่าเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่อง และเริ่มหลั่งน้ำตา ผมจึงพูดว่า ดีใจที่มีส่วนช่วยให้ชีวิตในคุกของพวกเขาดีขึ้น แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องขอบคุณองค์การสหประชาชาติ ที่อนุญาตให้ไปช่วยเหลือ ตัวผมเองคงทำไม่ได้มาก ถ้าไม่มาในนามขององค์การสหประชาชาติ ก่อนที่จะไปเยี่ยมเขาแต่ละครั้ง สำนักงานต้องทำหนังสือถึงหัวหน้าเรือนจำว่า จะส่งคุณย่างเนี่ยไปเยี่ยม ผู้หญิงและลูกนอนที่เกสต์เฮาส์1คืน เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเราก็เดินทางด้วยรถโดยสารปรับอากาศ ไปยังศูนย์อพยพเชียงคำ จังหวัดพะเยา ผมได้รับคำสั่งจากผู้ช่วยผู้แทนข้าหลวงใหญ่ฝ่ายกฎหมายและป้องกัน ให้ร่วมเดินทางไปกับตำรวจกองปราบปราม เพื่อติดตามหาหญิงสาวผู้ลี้ภัยชาวลาว ที่ถูกหลอกลวงไปเป็นโสเภณีที่จังหวัดระนอง ให้กลับไปที่ศูนย์อพยพบ้านนาโพจังหวัดนครพนม ผมและคนขับรถจึงร่วมเดินทางไปกับตำรวจ พวกเราใช้เวลา3 วันในการติดตามสืบหาหญิงสาว ที่พ่อแม่ของเขาได้ส่งรูปภาพและที่อยู่มาให้ ผมต้องขออภัยที่ไม่สามารถแบ่งปันข้อมูลมากนัก เกี่ยวกับการช่วยงานภารกิจพิเศษครั้งนี้ แต่การทำงานกับตำรวจกองปราบปรามทำให้รู้เทคนิคต่างๆที่ตำรวจใช้ จนส่งผลให้ผู้จัดการซ่องโสเภณี ต้องยอมมอบหญิงสาวที่พวกเราต้องการนั้นมาให้แต่โดยดี เมื่อกลับมาถึงกรุงเทพ ผมก็รับหน้าที่ไปส่งหญิงสาวคนนั้นที่ศูนย์อพยพบ้านนาโพจังหวัดนครพนม ในช่วง 6 ปีที่ทำงานที่กรุงเทพ ผมได้ไปเยี่ยมผู้แสวงหาที่ลี้ภัย ที่ศูนย์กักกันของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง วงเล็บ ตม.ที่สวนพลูกรุงเทพ ในนามของสำนักงานองค์การสหประชาชาติ ห้องกักของตม.ไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษเหมือนกับเรือนจำ แต่เป็นเหมือนสถานที่ให้อยู่ชั่วคราว ระหว่างรอกระบวนการผลักดันให้กลับประเทศ หรือส่งตัวไปยังประเทศอื่น ผมรู้สึกสะเทือนใจมาก ที่มีผู้แสวงหาที่ลี้ภัยคนหนึ่งถามว่า เดี๋ยวนี้ดวงจันทร์ยังขึ้นเหมือนเดิมไหม เขาบอกว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่ศูนย์กักกันของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งนี้ ก็ไม่เห็นดวงจันทร์เป็นเวลา2 ปีแล้ว เขาเห็นแต่แสงไฟฟ้าและความมืดในช่วงกลางคืน ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็ยังรู้ว่าดวงอาทิตย์ยังมีขึ้นมีลง เพราะว่ามันมีแสงสว่างอยู่บ้าง บางทีพวกเราที่อยู่ข้างนอก ซึ่งเห็นแสงดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทุกวันทุกคืน อาจจะเห็นต่างไปจากผู้ถูกกักขัง และมองไม่เห็นคุณค่าของมัน แต่สำหรับผู้ถูกกักขังนั้น แสงอาทิตย์และแสงจันทร์เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากสำหรับพวกเขา ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผู้ลี้ภัยชาวเวียดนามหนีมายังประเทศไทยโดยทางเรือ แต่ทางการไทยได้พยายามผลักดันพวกเขาออกไปจากทะเลไทย ผมจึงได้รับงานภารกิจพิเศษ เพื่อช่วยทีมงานของสำนักงานสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยที่หนีเข้ามาในบริเวณจังหวัดตราด และหาช่องทางตามที่เห็นสมควร บางวันพวกเราก็เดินเรือไปกลางทะเล เพื่อสอบถามชาวประมง รวมทั้งแหล่งข่าวอื่นๆ ผมได้ร่วมเดินทางกับผู้แทนข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ไปยังจังหวัดตราดครั้งหนึ่ง ทำให้ประทับใจมาก ที่เห็นท่านทำงานอย่างหนัก ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย คนขับรถของท่านมารับผมประมาณตี 4แล้วจึงไปรับผู้แทนข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัย พวกเราเดินทางและไปแวะดื่มกาแฟเช้าระหว่างทาง ท่านได้แนะนำถึงการทำงานหลายอย่าง ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการทำงานของผม ในฐานะเจ้าหน้าที่ระหว่างประเทศขององค์การสหประชาชาติในเวลาต่อมา นอกจากการสืบหาข้อมูลและให้ความช่วยเหลือแล้ว ยังได้ร่วมงานภารกิจพิเศษที่จังหวัดตราดอีกครั้งหนึ่ง เป็นเวลาประมาณ1 เดือน เพื่อช่วยลงทะเบียนผู้ลี้ภัยชาวเวียดนาม พร้อมทั้งรวบรวมสาเหตุการหนี และเส้นทางที่ใช้หนีเข้ามาในประเทศไทย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ชาวเวียดนามเริ่มใช้เส้นทางบนบก โดยเดินทางผ่านประเทศกัมพูชามายังประเทศไทย เพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกปล้นจี้ของโจรสลัดในอ่าวไทย ผมมีโอกาสไปร่วมทำงานภารกิจพิเศษที่ศูนย์รับผู้อพยพเขาอีด่าง อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นเวลาประมาณ 45 วัน เพื่อช่วยลงทะเบียนผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา ช่วงนั้นได้ใช้เวลาสนทนาสอบถามชาวกัมพูชา เกี่ยวกับการหลบหนีของพวกเขา โดยผ่านล่ามที่เป็นอาสาสมัครชาวกัมพูชา หลายครั้งที่ทำการสัมภาษณ์อยู่นั้น ก็พบว่าผู้ลี้ภัยที่กำลังถูกสัมภาษณ์นั้น เป็นหนึ่งในคู่อริที่ฆ่าคนในครอบครัวของล่าม ก่อนที่จะหนีเข้ามายังประเทศไทย ล่ามพยายามทำงานอย่างเต็มที่ และใช้ความอดกลั้นอย่างสูง แต่บางครั้งก็มีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงระหว่างผู้ลี้ภัยและล่าม จนทำให้พวกเราที่เป็นเจ้าหน้าที่ต้องพยายามพูดให้ล่ามสงบสติอารมณ์ และอย่าทำอะไรที่ไม่สมควร ในขณะที่ยังทำงานอยู่กับองค์การสหประชาชาติ เมื่อทำงานที่กรุงเทพได้ประมาณ2 ปี สำนักงานได้ประกาศตำแหน่งใหม่ และเปิดกว้างให้เจ้าหน้าที่ที่สนใจสามารถสมัครได้ ตำแหน่งใหม่นั้นคือ ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายโครงการ ตำแหน่งนี้อยู่ในระดับเดียวกับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายสถิติที่ทำอยู่ แต่หน้าที่ความรับผิดชอบดูเหมือนว่าจะน่าสนใจมากกว่า เพราะว่ามีหน้าที่ในการจัดสรรงบประมาณสำหรับโครงการต่างๆ หลังจากสมัครตำแหน่งนี้ ผ่านพ้นไปไม่นาน ผมก็ได้รับคัดเลือกให้ได้รับตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่โครงการนี้ ตอนนั้น ทีมงานที่ทำงานเกี่ยวกับงบประมาณมีอยู่ด้วยกัน 9 คน ซึ่งประกอบไปด้วย หัวหน้าแผนกที่มาจากประเทศสิงคโปร์ หัวหน้างาน supervisor มี2 คน คนแรกมาจากประเทศอังกฤษ ส่วนคนที่2มาจากประเทศญี่ปุ่น เพื่อนร่วมทีมที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่โครงการมี3 คน รวมทั้งผม และอีก3 คนเป็นเลขานุการของแผนก โชคดีที่สำนักงานเพิ่งมีการเปลี่ยนระบบการจัดสรรงบประมาณใหม่ ทำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนต้องเรียนรู้ระบบการจัดสรรงบประมาณใหม่พร้อมกัน นอกจากการจัดสรรงบประมาณแล้ว แผนกของเรายังทำหน้าที่ควบคุมการเบิกจ่ายงบประมาณด้วย การทำงานไม่มีความยุ่งยากอะไร แต่มีบางช่วงเวลาที่ต้องทำงานจนถึงวันละประมาณ 18-19 ชั่วโมง เพื่อจะได้ทำงบประมาณประจำปีให้เสร็จตามกำหนดเวลา เพื่อส่งต่อไปยังสำนักงานใหญ่ที่นครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์